ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะของเลขเด็ดแม่ตะเคียนทองพี่น้อง ครับ ครับเมื่อวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 กุมภาพันธ์ 2568 รัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง 847377 ครับเลขล่างก็ออก 50เนาะพี่น้องเนาะครับพอแม่ตะเคียนเขาตะเลขวิ่งพี่น้องเสียดายเนาะข้ามไหมพี่น้องนะครับ <coughs> โอ้ขออนุญาตบัตรคำนะพี่น้องเด้อครับเมื่อวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 กุมภาพันธ์ 2568 เลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 0 เน้นที่ 0 พี่น้อง 02 04 06 07 ออก 50 พี่น้อง ครับถือว่าเลขวิ่งนี่ก็น่าติดตามด้วยพี่น้องเด้อเลขของ <coughs> แม่ตะเคียนทองนะครับเอาเมื่อวันนี้ก็มานะพี่น้องโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง ครับมาแล้วไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้ตัวใดมาตัวใดนะครับไกลจังเลยพี่น้องครับ 1 มีนาคมเนาะพี่น้องเนาะ 1 มีคอ 2568 เลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง <laughs> ครับบนล่างนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 7 นะครับ 5 กับ 7 เน้นที่ 7 พี่น้อง แต่ว่าการสีหลายหางแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับหลักละ 4 นะครับ ครับหลักหาพี่น้อง 50 51 53 56 นะครับ สี่หางพี่น้อง หลักเจ็ดพี่น้อง 70 71 73 76 นะครับ ครับวันนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าหลักห้าก็เน้นกันนี่พี่น้องหลักห้านะครับ ครับแต่ว่าเน้นสุดๆก็คือหลักเจ็ดแหละพี่น้อง ครับ มันบอกว่า กลับตัวด้วยนะครับ เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่ 1 มีนาคม 2568นะพี่น้องเนาะเลขเด็ดแม่ตะเคียนทอง บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 7 เน้นที่ 7 แต่ว่าเลขจับคู่เน้นทั้ง 5 ทั้ง 7นะพี่น้องเนาะ ครับ 50 51 53 56 70 71 73 76 ครับเน้น51 53 71 73 กลับตัวด้วยเพิ่นว่า เอาพี่น้องมักชอบจังไดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นำพี่น้องเนาะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้ปังปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม